ก็สวัสดีคุณผู้ชมชาว Minecraft กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งก็ในคลิปนี้ผมก็ได้รวมห้าอันดับ seed เกาะกลางน้ำที่น่าเล่นและเหมาะสำหรับเอาชีวิตรอดมาให้คุณผู้ชมนั้นได้ไปลองเล่นกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งผมก็บอกได้เลยว่าแต่ละ seed นั้นคือแบบว่าน่าเล่นมากและเหมาะสำหรับเอาชีวิตรอดเป็นอย่างมากนะครับผมนะ ซึ่งก็ผมคิดว่าคุณผู้ชมก็น่าจะชอบกันนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย ก็มาอย่าง seed แรกแล้วนะครับ ซึ่งเราก็จะเกิดอย่างตรงนี้เลย ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าคือจุดเกิดของเรานั้นจะอยู่ตรงเกาะแห่งนี้ นี่ ก็จะเห็นได้ว่าเป็นเกาะที่แบบว่ามีขนาดเล็กเนาะ ซึ่งก็แบบว่าเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าชอบความท้าทายแบบว่าต้นไม้ต้นเดียวแล้วแบบว่าเอาชีวิตรอดบนเกาะแบบยาวๆเลยเนาะ ซึ่งก็ถามว่าท้าทายไหมก็ท้าทายนะครับผมนะ แบบว่าเผื่อถ้ากิ่งไม้มันไม่ไม่หล่นลงมาเนี่ยเออผมบอกได้เลยว่า <laughs> คือแบบว่างานหยาบไปเนาะ ซึ่งถ้าตอนกลางคืนนั้นคุณผู้ชมแบบว่าไม่สามารถหาที่อยู่ได้นั้น ก็ผมบอกได้เลยว่าก็งานหยาบเช่นกันเนาะ ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าคือตรงกลางน้ำเนี่ยโอ้โหผมบอกได้เลยว่าตอนคืนนี้ซอมบี้น้ำคือแบบว่าออกมาเต็มเลยเนาะ ตรงข้ามนั้นก็จะเห็นได้ว่าฝั่งนั้นก็จะมีแบบว่า biome ของ biome เห็ดเนาะ แล้วก็ถ้าหากเรามองตรงนี้อีกก็จะเห็นนี่ประตู Nether ถ้าหากเรามองไปทางนู้นอีกก็จะเห็นได้ว่าตรงนู้นจะมีเขาเรียกว่า Ocean Monument เนาะ ซึ่งผมก็จะไม่พาไปสำรวจละกันเนาะให้คุณผู้ชมแบบว่าไปลุ้นเอาเอง มายัง seed ที่สองกันบ้าง ซึ่ง seed ที่สองนี้คุณผู้ชมก็จะเกิดยังตรงนี้เลย ก็จะเห็นได้ว่าคือจุดเกิดของเรานั้นก็จะอยู่ตรงหมู่บ้านเนาะ ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าคือหมู่บ้านแห่งนี้ก็จะเป็นแบบว่าเกาะขนาดเอ่อเล็กเนาะ ก็จะเห็นได้ว่าโอ้โห ซึ่งก็แบบว่ามีเกาะแบบว่ามีชาวบ้านหมู่บ้านอยู่ก็ถามว่าใช้ได้ไหม ก็ใช้ได้นะครับผมนะ ซึ่งถัดมาข้างๆก็จะมีแบบว่า Ocean Monument ตรงนู้นอีกหนึ่งอัน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าเป็นเกาะของหมู่บ้านเราเนาะ ซึ่งถ้าหากเราถัดมาตรงนี้เนี่ยเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าตรงนี้จะมีซากเรืออยู่เนาะ ซึ่งถ้าหากเราแบบว่าคิดกันเล่นๆเลยก็คือแบบว่าเราคือเราแบบเอ่อมาสำรวจหมู่บ้านแห่งนี้เนาะ ไม่ก็แบบว่าเรือเราพังก็ได้เออเรือพังแล้วก็มาสำรวจหมู่บ้านแห่งนี้ ซึ่งก็อย่างเช่นเคยนะครับผมนะ ผมจะไม่พาสำรวจในเรื่องของของแล้วกันเนาะ เพื่อที่แบบว่าคุณผู้ชมนั้นจะได้แบบว่าเพิ่มความน่าเล่นแบบว่าสำรวจของเอาเอง มายัง seed ที่สามกันบ้าง ซึ่ง seed ที่สามนี้คุณผู้ชมก็จะเกิดยังเกาะแห่งนี้ ก็จะเห็นได้ว่าคือเกาะของเรานั้นก็เป็นเกาะที่แบบว่าไม่ใหญ่มากไม่เล็กมากก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมนะ ซึ่งก็เกาะนี้เหมาะสำหรับคุณผู้ชมที่แบบว่าชอบความชิลๆเอาชีวิตรอดง่ายๆเนาะ ซึ่งถ้าเราเกิดมาเนี่ยเราก็จะแบบว่าทุบหญ้านี่คือแบบว่าหาพวกเมล็ดพันธุ์อะไรก็ได้เนาะ แล้วก็มีต้นไม้แบบว่าหนึ่งต้นตรงนี้ เพื่อที่แบบว่าเราจะได้แบบว่าเพาะพันธุ์ต้นไม้ไม่ก็ทำบ้านต้นไม้ <laughs> เราจะทำอะไรก็ได้แล้วแต่เลยนะครับผมนะ ในส่วนตรงนี้ก็จะแบบว่าเป็นแม่น้ำเนาะ ซึ่งถามว่าเกาะนี้มันน่ากลัวไหมก็ไม่ค่อยน่ากลัวนะครับผมนะ ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าคือเกาะของเรานั้นมีพื้นที่ที่แบบว่าค่อนข้างสูงเนาะ ไม่เหมือนแบบว่าเกาะที่หนึ่งนะครับผม ไม่เหมือนเกาะที่หนึ่ง ก็จะเห็นได้ว่านี่ โอ้ ค่อนข้างแบบว่าสวยเนาะเกาะนี้ ก็ถือว่าทำเลใช้ได้เลย ซึ่งถ้าหากเรามองมาจากตรงนี้เนาะ ก็จะเห็นได้ว่านี่ จะมีเขาเรียกว่า biome น้ำแข็งอยู่ข้างเนาะ ก็จะเห็นได้ว่าเป็น biome ที่แบบว่าขนาดใหญ่เลย โหโห ซึ่งผมก็จะไม่พาสำรวจเหมือนเดิมเนาะ คือจะไม่พาสำรวจเออ ให้คุณผู้ชมนั้นไปรู้เอง ถัดมายังเกาะที่สี่กันบ้าง ซึ่งเกาะที่สี่นั้นคุณผู้ชมก็จะเกิดอย่างตรงนี้เลย ก็จะเห็นได้ว่านี่ คือจุดเกิดของเรานั้นก็จะอยู่ตรงเกาะแห่งนี้เนาะ ก็เป็นแบบว่าเกาะที่แบบว่ามีขนาดเล็กก็ถามว่าสวยไหมก็สวยนะครับผมนะ นี่คือจะแบบว่ามีต้นไม้ตรงนี้อยู่หนึ่งอันหนึ่งอันบ้าอะไรหนึ่งสองสามสี่ห้าเออห้าต้นสิแล้วก็มีแบบว่าอ้อยตรงนี้เนาะอ้อยนี่เผื่อคุณผู้ชมแบบว่าจะทำฟาร์มอ้อยก็ได้เนาะคือแบบว่าเออ ไม่รู้จะทำไปทำไมเออก็ไม่มีชาวบ้านให้แลกเออก็นั่นแหละ <laughs> ซึ่งเกาะแห่งนี้ก็จะเป็นแบบว่าเกาะที่แบบว่ามีขนาดเล็กเนาะแถมมีสัตว์เกิดด้วยโห เรียกกันได้ว่าคือแบบว่าเกิดมาก็ผมแนะนำถ้าคุณผู้ชมแบบว่ามีสัตว์แบบนี้เนาะก็แนะนำแบบว่าผสมพันธุ์ให้มันแบบว่าขยายเผ่าพันธุ์เนาะเพื่อที่แบบว่าเราจะได้แบบกินเนื้อมันเยอะๆนะครับผมนะ แต่ถ้าใครขี้เกียจนะครับผมนะใครขี้เกียจก็สามารถแบบว่ามาหาอาหารที่ใต้น้ำได้ ซึ่งมันก็แบบว่าอาจจะลำบากนิดนึงเนาะแบบว่านี่เฮ้ย <laughs> แบบว่าพวกซอมบี้น้ำก็คือแบบว่าโอ้โหค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียว ซึ่งถ้าหากเราถัดมานั้นก็จะเห็นได้ว่าตรงนี้จะมี Ocean Monument ตรงนี้อยู่หนึ่งอัน แล้วก็โห คือแบบว่ามี Ocean Monument ทั้งหมดสองอันเลยดูดิคุณผู้ชมเห็นไหมหนึ่ง สองโห เรียกกันได้ว่าคือถ้าเราจะทำฟาร์มแบบว่าเรียกว่าไงดีอะทำฟาร์มแบบว่า Guardian ก็สามารถทำได้นะครับผมนะ เอาละครับผมแล้วก็มายัง seed ที่สุดท้ายแล้วนะครับผมนะ ซึ่งเราก็จะเกิดอย่างตรงนี้เลย ซึ่งก็โหนี่คือเกาะที่แบบว่าเราก็คือสายชิลเนาะก็จะเห็นได้ว่าคือเกาะของเรานั้นจะมีหมู่บ้านแบบว่าพร้อมเพรียงกันเลยเนาะคือจะมีทั้งอาหารแล้วก็โหแปลงผักสวนครัว แล้วก็ประตู Nether ซึ่งตรงนี้ก็จะแบบว่ามีแบบว่าเรือเลยเนาะถ้าแบบว่าคิดกันเล่นๆก็คือแบบว่าเราแบบว่ามาจอดตรงเกาะแห่งนี้แล้วก็นั่นแหละครับเป็นโจร <laughs> เป็นโจรมาปล้นสิ่งของไม่ก็หาทำอะไรเล่นเนาะก็แล้วแต่คนจะมองเลยถ้าหากเราดูจากมุมสูงเนี่ยจะเห็นได้ว่าคือเกาะแห่งนี้ก็แบบว่ามีขนาดใหญ่พอสมควรเนาะก็เหมาะสำหรับคนแบบว่าเล่นชิวๆแบบว่าเอาชีวิตรอดง่ายๆแบบว่าอยากเล่นแบบว่าเกาะ ไม่อยากเล่นแบบว่าซีเรียสอะไรเนาะก็เกาะนี้อาจจะตอบโจทย์นะครับผมนะ เอาละครับผมนะคลิปในวันนี้ก็ต้องจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมนะ ถ้าคุณผู้ชมคิดเห็นไงกับ seed เหล่านี้ก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมนะแต่ถ้าใครแบบว่ามี seed เพิ่มเติมอยากจะให้ผมนำมาลงคลิปหรือว่ามี seed ไหนเด็ดๆก็สามารถมาพิมพ์คอมเมนต์บอกผมได้นะครับผมนะพร้อมพิกัดเลยเนาะแต่ถ้าแบบว่า seed ไหนแบบว่าไม่ต้องพิมพ์พิกัดมาจะดีมาก โอเคคลิปในวันนี้ก็ต้องจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมนะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย นี่ก็จะเป็น seed ที่แบบว่าผมจะแถมให้หน่อยละกันเนาะเนื่องจากคือคลิปมันสั้นเกิน ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าคือภูเขาลูกนี้ก็เป็นแบบภูเขาที่ขนาดใหญ่มากแถมอยู่กลางน้ำเนาะซึ่งผู้ชมหลายๆคนก็อาจจะชอบนะครับผมนะแบบว่าภูเขาใหญ่ๆอยากเอาชีวิตรอดแบบอันใหญ่ๆบ้าง ไม่เอาชีวิตรอดแบบเกาะเล็กๆบ้างเนาะซึ่ง seed นี้ก็อาจจะตอบโจทย์นะครับผมนะ โอเค ซึ่งผมก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะครับผมนะก็มาดูคลิปสวยๆกันเลย